โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมสล็อตที่น่ารักทุกท่านนะคะกลับมาพบกับช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะ กับเกม Super Lucky Elephant นะคะ หรือว่าเกมใหม่ของค่ายโจ๊กเกอร์ที่ชื่อเกมว่าช้างนำโชคนะคะทุกคน เมื่อวานคือกำไรได้ไปแน่นๆ จุกๆนะ วันนี้ติดใจเลยขอกลับมาย้ำเกมเดิมหน่อยละกันนะคะทุกคน โอเคไปเริ่มกันเลยนะ วันนี้ก็พกเงินมาหลักร้อยนะทุกคน500 บาทนะสำหรับเกมนี้ ไป นี่นะรายจ่ายเกมนะพระพิฆเนศได้เยอะสุดแล้วก็ลงมาเป็นท่านชายท่านหญิงนะคะทุกคนเกมนี้ก็จะมีกรอบทองด้วยนะ เพื่อเปลี่ยนเป็นตัว Y นะคะทุกคนแล้วก็เข้า scatter นะคะ ด้วยตัวเหรียญทอง3เหรียญนะทุกคน ไปแล้วเราก็เริ่มกันได้เลย ขอ bet 20เลยนะทุกคน <coughs> ต้องบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าได้เข้า scatter หรือว่า free game นะ ต้องบอกเลยว่าโหดมากจริงๆนะ เพราะว่าเราลองมาแล้วนะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ย เราก็จะมาลองให้ดูอีกรอบหนึ่งก็คือวันนี้นะทุกคน สัญลักษณ์เกมนี่คือเขาแยกสีแบบชัดเจนนะสีเขียวพระสงฆ์นะ สีชมพูเจ้าหญิงนะ สีแดงเจ้าชายนะ แล้วก็สีน้ำเงินจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะทุกคน ดอกบัวก็คือวายนั่นเองทุกคน เขาเรียกว่า อะไรอะสัญลักษณ์เกมมันน้อยอะโอกาสแตกมันก็เยอะประมาณนี้นะ แล้วอัตราการจ่ายหรือว่าเส้นลายการจ่ายของเกมนี้นะ เขาจะเรียกคล้ายๆว่าเป็นแบบ infinity นะทุกคนคือแบบ ขอแค่เรียงกันอ่ะ3ตัวขึ้นไปอ่ะ จะอยู่มุมไหนก็ได้แต่ขอให้มันชิดติดกัน3ตัวนี่หมดนับจากทางซ้ายนะ ได้หมดเลย ตอนนี้คือยังไง ยังไม่เข้าสักดอกเลยทุกคน โอ้โห เฮ้ย scatter เหลือ70 บาท 500นะมัวแต่โมนะหมดแล้วทุกคน หมดแล้ว ไม่เป็นไรสู้สู้ เฮ้ย ลดเบสลงเลยนะ เหลือ16 บาทสุดท้าย เข้าเถอะเรียบร้อย โอ้ยเหลือบาทเดียวทุกคน โอ้ย เหลือบาทเดียวนะ เข้า scatter นะ bet 16โอ้โห จะรอดไหมนะทุกคน โอ้โหเสี่ยวมากเหลือบาทเดียวอ่ะเข้า scatter ทำไปได้ไง เป็นไร พระสงฆ์มาแล้วนะจ๊ะ อุ๊ยดอกบัว3นะ486ได้เจเปลี่ยนเป็น Y อีกทุกคน โอ้เลิศโอเค โอ้โหดอกนี้ 1,280 อุ้ยแตกแบบรัวมากทุกคนอาฮะได้พระสงฆ์อีก อุ้ยได้พระพิฆเนศอีก เฮ้ย โอ้โห ได้อีก โอ้ตอนนี้ไหลรัวมากนะ ต้องบอกเลยว่าเบส16เข้าฟรีเกมโคตรปังอะ่ะ ได้ไป 4,900 นะโอ้โห บอกเลยทุกคนขนลุกมากตอนนี้นะ บอกแล้วนะว่าเกมนี้นะจำชื่อไว้เลย Super Lucky Elephant นะถ้าเข้าฟรีเกมนี้บอกเลยรอรับตังค์เลยนะทุกคน 576โอ้โหตอนนี้เราอยู่ที่ค้างอยู่ที่คูณ8นะทุกคนดูด้านบนนะ โอ้โห พระพิฆเนศเข้าแถว3นะเลิศเลยนะ ไม่ลงนะ ได้ไปอีก 1,400 นะ โอ้ย เจมา เจเข้าแล้วจะเปลี่ยนเป็น Y นะตรงกลางนะคะทุกคนสวยอีกดอกหนึ่งอีก 1,056 บาท แม่เจ้าเอมาอีก ต้องบอกเลยว่าสำหรับเกมนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคน เหลือ1 บาทเข้า scatter bet 16นะ โอ้โห ดอกสุดท้ายว่ายังไง ได้ Q เปลี่ยนเป็น Y นะ อ่าฮะ โหได้ยันดอกสุดท้าย โอ้โห 7,774 บาทนะโอ้โหเลขสวยสุดๆต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้นะเกือบจะหมดแล้วนะเหลือแค่บาทเดียวนะทุกคนแล้วก็ไหลเข้า scatter ด้วย bet 16นะฟาดมา 7,774 บาทนะต้องบอกเลยว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้กับ Joker Slot 191 นะคะกับเกม Super Lucky Elephant นะทุกคน กำไรจุกกำไรเหนาะนะขอจบที่ 7,700 แล้วกันนะเคลียร์เคลียร์เคลียร์ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ